ถ้าเฮามาจาก ทางบึงสามพันเนาะ ก็ มาฮอดสี่แยก
สิไข่
สี่ แยกศรีเทพก็เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายไปประมาณ7กิโลพี่น้อง ป้ายเขาบอกว่าสัก7ประมาณ7กม. เขาบอกว่าประมาณนะเขาว่า7กม.เลยแต่ผมประมาณเอา
น้ำจิ้มพร้อมเลย
ทางกะ ออกจากแยกมากก็เป็นสี่เลนนะครับดี อยู่ไม่รู้ว่าสิไปสี่เลนฮอดไส เป็น2เลนแล้วพี่น้อง มาฮอดหม่องเขาขายสตรอเบอรี่เป็น2เลนแล่นสวนทางกันแล้ว จุดมุ่งหมายก็คือ อุทยานประวัติศาสตร์นะครับอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ5กิโล ช่วงนี้ เหลืออีก5กิโลนะครับขอฮอดแล้ว บ่เคยมาจากเกียร์พี่น้อง ไปตามป้าย นะครับจับ GPS คือสิบ่นั่นดอก สัญญาณบ่มีคลื่นบ่มี ก็บอกเข้าไปทั่วทิศ อ่านป้ายเอาดีกว่า แล้วก็ถามคน
นกหยังอ่ะ ปากห้างบ่
เขาข้างนอกอุทยานประวัติศาสตร์ ข้างนอกนี่ละ เขาข้างนอกนี่ละนะ อันนี้ก็เลี้ยวซ้าย <coughs> นะครับไปเขาข้างนอกอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ โอ้มีทางดีตลอด ท่องเที่ยวเพิ่น ถึงศรีเทพ2 กม.เอ้าไปไสเขาคือเลี้ยวขวาบึ้นๆเฮาสิไปจั่งใดนี่คือบ่มีป้ายบอก
คือว่าสินำรถคันนี้ไป
เขาว่าสินำแล้ว
ซื่อๆนี่ล่ะ
นะครับมาเลยไฟแดงมากอะนิดเดียวนะครับเลี้ยวซ้ายนะครับเขาข้างนอกเลี้ยวซ้ายประมาณ 1.5 กม.ก็ฮอดเขาคลังนอกตรงไปบ่เคยมาจักเที่ยพี่น้องเอ้ยลงหน้าลงหลังว่าสิแล่นนำก้นเขาเจ้าเขาเจ้าก็ปล่อยให้แซงกันเลยเขาเจ้าชิดซ้ายไฟแดงก็เลยออกตัวก่อนเขาเจ้า
เขาเจ้าชิดซ้ายเพื่อสิเลี้ยว
เออ
เจ้าของสโลสิเล
แสดงว่าเจ้าเคยมาเฮาบ่เคยมาเขาเจ้าจับ GPS บุเฮาอ่านป้ายไป
เจ้าไปจับนั่นล่ะ
ก็เลยแล่นกาย
แหมเป็นคู่เลยนะ
เขาเจ้ารอให้เฮาแล่นกายเสยเนาะว่าหั่นเขาคลังนอกมันสิปรือ
ไปครกที่ว่าหันนี่
แล่นแล่นแล่นนำก้นไปเรื่อยๆนะครับครับบ่แน่ว่าเขาไปไสดอกว่าแต่ก็ตามหลังเขานี่ละบ้านสะปรือสะปรือหนองปรือสะปรือต้นปรือต้นเปบ้านเฮานั่นบ่
เหรอนี่ไงถึงแล้ว
ไหนล่ะ
อ๋อนี่ไง
นี่ล่ะ
จอดรถ
โอ้
จอดรถ20 บาทนะคะ
จอดในเลยแล้วก่อนป๊อดเขาข้างนอกเว้ย
แล้วก็มาเจอแล้วเขาคลังนอก
ปัดปัดปัด
เขาคลังนอกถึงแล้วนะคะ
ใหญ่ตัวนี้ไหม
ที่จอดรถ20 บาท ก็คนก็หลายแหน่อยู่ตัวนี้ อันนี้มันเป็นหยังนี่เป็นเขาติ แหมเจ้าคือบ่แนะนำข้อยว่าให้ไปจอดไส โอ้จอดคือกันนี่ติ
ครับ เขาคลังนอกนะครับเขาคลังนอก เขาคลังนอกก็สร้างขึ้นใน เมื่อราวพุทธศตวรรษที่ 13-14 ในสมัย ทวารวดี สันนิษฐานว่า เดิมมีลักษณะเป็นสถูปนะครับ สถูปขนาดใหญ่ที่สามารถขึ้นไปด้านบนได้ นะครับมีความกว้าง นะครับมีความกว้าง ข้างละ64เมตรนะครับ จากฐานถึงยอดสูงประมาณ20เมตรนะครับมีทางขึ้น4ด้านนะครับ ครับมีอายุ ประมาณพันกว่าปีนะครับ อายุประมาณพันกว่าปี มีอายุหลายกว่าปราสาทนครวัดนครธมอีกนะครับ ความขึ้นโบราณสถาน ครับก็เป็นตาเงิดพี่น้อง คนเมื่อพันกว่าปีเนาะ เฮ็ดได้ถึงขนาดนี้ วิศวกรเครื่องไม้เครื่องมืออิหยังก็บ่มีคือทุกมื้อนี้ คิดเบิ่งเอานะครับ อยู่ได้อยู่ทนนะครับเป็นพันกว่าปี อยู่มาโดนกว่านครวัดนครธมอีก นะ สวยงามพี่น้อง ให้พี่ให้น้องมาเบิ่งนำกัน นะครับเขาคลังนอกนะครับ เขาคลังนอก อยู่ที่อำเภอศรีเทพ จังหวัด เพชรบูรณ์ นี่คืออุทยานประวัติศาสตร์เขาคลังนอกนะครับ โอ้ใหญ่อลังการพี่น้อง เขาว่าหม้องนี้สร้างก่อนนครวัดว่าซั่น นครวัดนครธม เบิ่งเอาว่าใหญ่บ่ใหญ่ วันหยุดนักท่องเที่ยวมาหลายเด้อพี่น้องเอ้ย มาหลายครับ ต่างชาติก็มี นะครับต่างชาติก็มีบ่มีแต่คนไทยเด้ต่างชาติ มาก็หลายเบิ่งรถทัวร์ หาหม้องจอดบ่ได้รถทัวร์ก็ได้ ทัวร์หาหม้องจอดบ่ได้ทันได้อยู่ หม้องจอดมันน้อย เดี๋ยวนี้เขาเจ้าห้ามบ่ให้คนขึ้นไป ข้างบนนะครับคือตอนใหม่ๆ ตอนแรกๆเขาเจ้าให้ขึ้นอยู่ช่วงหลังมาบ่ให้ขึ้นว่าซั่น ย่านพังเพราะว่ามันเป็น โบราณสถานที่ มีอายุหลายเนาะครับ พันกว่าปี อันนี้ก็ห้ามขึ้นคือกัน ศิลาแลง หินศิลาแลง คือบันไดทางขึ้นโอ้บันไดทางขึ้นด้านนี้สมบูรณ์ เราสมบูรณ์ก็ทุกด้านนะครับ มีความสมบูรณ์ บ่พังนะครับ ฝั่งนี้บันไดทางขึ้นก็สมบูรณ์ สมบูรณ์คือเก่า นะครับเพียงแต่ว่าเขาเจ้าห้ามไว้คนขึ้นไป ย้านพังถล่ม นะครับหลายพันปีแล้วเนาะ พันกว่าปี